สวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้ามาชมบ้านพร้อมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับที่แปลงนี้จะติดคลองสาธารณประโยชน์
บ้านริมคลองครับหลังนี้เนื้อที่6 ไร่ 2 งาน 96 ตารางวาโฉนดคุดแดงนส4จครับรูปแปลงตามไฮไลท์สีเหลืองเลยนะครับรูปโฉนดหันหน้าไปทางทิศใต้ครับแปลงนี้ขายยกแปลงที่4.5 ล้านราคานี้รวมโอนให้กับคุณลูกค้าไปเลยครับ ทางเข้าบ้านครับจะเป็นทางเข้าริมคลองเข้าไป ที่ของเราครับจะไม่ได้ติดถนนหลักนะครับจะเข้ามาบริเวณริมคลอง นะครับแนวขอบเขตจากบริเวณที่ประตูรั้วตรงนี้ครับฝั่งที่ติดคลอง ลึกลงไปประมาณ165 เมตรครับฝนเพิ่งตกลงมาเสร็จใหม่ๆครับธาราเดินทางมารีวิวบรรยากาศสภาพแวดล้อมครับไปฝากกับคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังมองหาบ้านพักอาศัยโซนเทศบาลตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ พื้นที่ของเราครับจะไม่ติดถนนลาดยางนะครับทางเข้ามาบริเวณด้านหน้าแปลงครับ จะต้องเลี้ยวเข้ามาตามริมคลอง ประมาณ10 เมตรครับถึงจะถึงแนวขอบเขตที่ดินของเรา ที่แปลงนี้จะห่างจากเทศบาลตำบลโพงามประมาณ400 เมตรเท่านั้น เป็นลักษณะบ้านสวนติดคลองครับ หน้าแปลงมีบ่อน้ำเลี้ยงปลา สร้างบรรยากาศด้วยการติดตั้งน้ำพุ ปลูกบัวนะครับ ให้ออกดอกออกช่อไว้ชมยามเย็นยามเช้า บริเวณพื้นที่สภาพแวดล้อมส่วนใหญ่ครับในแปลงจะมีการขุดบ่อยกร่องคันคู แต่ตรงบริเวณคันคูครับยังไม่มีการปลูกผลไม้ หรือว่าต้นไม้นะครับ ที่แปลงนี้จะอยู่ใกล้ตลาดบ้านงงอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกตลาดสด ร้านมินิมาร์ทต่างๆนะครับแหล่งอุปกรณ์ค้าขาย สินค้าอุปโภคบริโภคร้านค้าส่งครับ จากตรงนี้ออกไปถนน ทางหลวงสุวรรณศรเดิมครับระยะทางประมาณ800 เมตรเท่านั้น ครับแนวเขตฝั่งซ้ายก็มองเห็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งแถบเลยครับตัดตรงลงไป ฝั่งซ้ายทั้งแถบครับ ฝั่งซ้ายทั้งแถบมีคันคู ไว้สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ได้ครับ ทางเจ้าของบ้านครับก็มาเตรียมนะฮะที่จะปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงาม บ้าน2ชั้นนะครับตรงนี้ พร้อมด้วยสิ่งปลูกสร้างด้านหลังครับเป็นพื้นที่โรงครัวอีกหนึ่งหลังครับท้ายแปลงจะมีบ้านพักอีกหนึ่งหลังครับ บริเวณท้ายแปลงติดคลองค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ทำคาเฟ่ร้านอาหารริมคลองครับ
คุณลูก
แปลงนี้สามารถมาเคลียริ่งและก็ออกแบบ วางผังตามความต้องการได้เลยครับ โซนนี้จะเป็นโซนด้านข้างลึกยาวลงไปจนถึงนู่นเลยนะครับบ้านหลังคาสีฟ้าๆจะมี ยื่นออกมาครับนิดนึงนะฮะบริเวณบ้านที่สร้างอยู่ตามรูปโฉนดครับมาดัดแปลงสร้างเป็นรีสอร์ทได้เลยครับ ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวชายคลองริมคลองครับ แปลงนี้ก็เหมาะเลย นะฝั่งซ้ายครับจะเป็นการ ยกคันคู นะฝั่งซ้ายก็จะมีร่องน้ำนะครับฝั่งซ้าย น่าจะนำดินขึ้นมาถมตรงที่บริเวณที่ธาราเดินอยู่ตอนนี้ สามารถพัฒนาปรับปรุงนะครับพื้นที่ตรงบ่อตรงนั้นนะฮะให้เป็นพื้นที่เลี้ยงปลา ดีไซน์เลียนแบบธรรมชาติครับนำบัวขาวบัวแดงมาปลูกครับหรือจะนำพวกต้นไม้ต้นประดับมาออกแบบดีไซน์สร้างสรรค์พื้นที่ด้วยน้ำตกลำธารเลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดครับเรียกได้ว่ายกพื้นที่ธรรมชาติพื้นที่น้ำตกพื้นที่ป่านะมาไว้บริเวณจุดนี้ จะสวยงามเลยทีเดียวครับสร้างคาเฟ่จุดเช็คอินแห่งใหม่ของเทศบาลตำบลโพงามเลยก็ได้ครับโซนนี้ ครับตอนนี้ธาราก็เดินอยู่บริเวณ แนวเขตด้านหลังของแปลงครับเนื้อที่6ไร่2งาน96ตารางวา หน้าแปลงครับจะ แคบนะฮะท้ายแปลงจะกว้างเป็นลักษณะถุงเงินครับ ฝั่งนี้ก็มีคันคูนะแนวเขตจะเป็นทิวกอไผ่ฝั่งขวามือทั้งแถบ นะฝั่งซ้ายครับมีการยกคันคูพื้นที่ตรงนี้ต้องทำการ clearing ครับใช้รถแมคโครมาทำความสะอาดบ่อปรับ clearing พื้นที่ครับนำหินคลุกหินเกล็ดครับมาเทสวยงามเลยทีเดียวครับพื้นที่ที่เป็นแนวขอบบ่อและก็ในบ่อตรงนี้ครับ เรา clearing เสร็จเราสามารถออกแบบดีไซน์นำซุ้มอาหารนั่ง meeting เพื่อนสนิทมิตรสหายชมบรรยากาศริมคลอง บ้านพักบ้านน็อกดาวน์มาลงได้เลยครับ การเดินทางครับถ้าคุณลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ112กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณ120กิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณ140กิโลเมตรเดินทางเข้าออกสะดวกครับ
การ
เรามาชมในตัวบ้านครับเข้ามาจะเป็นห้องรับแขกครับ ชั้นล่างจะมี1ห้องรับแขก1ห้องโถง1ห้องน้ำ1ห้องครัวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงครับบริเวณชั้นแรก นะชั้นหนึ่งปูด้วยไม้เนื้อแข็งครับไม้ประดู่อย่างงามครับติดแอร์ไป1ตัว ห้องโล่ง โปร่งครับห้องใหญ่นะห้องนี้ ด้านหน้าบริเวณบ้านครับหันหน้าไปทางบ่อน้ำ แล้วก็เจ้าของบ้านครับออกแบบดีไซน์บริเวณด้านหน้าครับเป็น บ่อน้ำพุเลี้ยงปลา มีระเบียงนั่งชมวิวรับอากาศบรรยากาศโล่งโปร่งครับช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆบริเวณหน้าระเบียงบ้านตรงนี้ เราจะขึ้นไปชมบริเวณชั้น2ครับบันไดไม้ขึ้นมาเป็นไม้เนื้อแข็ง2ฝั่งครับมีห้องนอนอย่างละห้องครับ พื้นปูด้วยไม้เนื้อแข็ง ทั้ง2ห้องครับแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่บริเวณตรงกลาง ครับสำหรับคุณผู้ชมครับที่สนใจบ้านพร้อมที่ดินพื้นที่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่6ไร่2งาน96ตารางวาครับมีสิ่งปลูกสร้าง2หลังตามสภาพที่ธาราได้รีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับตรงนี้ วันนี้ธาราพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าชมบ้านพร้อมที่ดินที่ต้องการที่จะขายครับพื้นที่ตำบล โพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้ ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเงินไหลมาเทมามีแต่ความร่ำรวยความผาสุกครับ โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ